รู้เรื่องโลกของวิญญาณ เราจะสัมผัสในโลกวิญญาณสัมผัสรูปกับนามได้ เราตามองเห็นรูปจิตเราสัมผัสนามธรรม ในวัตถุที่เขาสร้าง เราจะไม่ปฏิเสธว่าเขาสร้างเพื่ออะไร คนโบราณเขาสร้างทำไม เขาสร้างเพื่อ เอา บารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอดีตเนี่ย มา memory มาบันทึกไว้ในรูปลักษณ์ของพระ รูปลักษณ์ของพระรูปลักษณ์ของพรหมรูปลักษณ์ของเนี่ย ผมมันไม่เข้าใจ
อื ม
ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยคนโบราณเขาถึงได้สร้างไง ที่ที่นี่สร้างแล้วเนี่ยไม่ไม่ปฏิบัติธรรมคือไม่สวดมนต์ภาวนามันก็ไม่เข้าถึงรูป ไม่เข้าถึงนามเวลามองมันก็ไม่เข้าถึงใช่ไหมล่ะ มันก็เลยไม่มีความเชื่อแล้วสร้างไปทำไม
แต่ถ้าเราปฏิบัติ
เพราะเพราะเขาไม่รู้ไง
อ๋อ
ถ้าเขารู้เนี่ยเขาจะสร้างไหมเอา
อืม สร้างค่ะ
สมัยที่หลวงตาฝึกอยู่กับหลวงพ่อนะขนาด พระองค์เล็กๆเนี่ยนะ นะได้มา ท่านบอก ลูกศิษย์บอกหลวงพ่อพระองค์เนี้ยอยากรู้วิธีเขาเขาบันทึกได้ยังไง ท่านท่านไม่ท่านไม่ทำเองให้ลูกศิษย์ทำให้ลูกศิษย์อะจับดู รู้หรือเปล่าในในพระองค์เนี้ย บันทึกเหตุการณ์ที่เขาทำพิธีตรงนั้นหมดเลย
โอ้
ซึ่งพระนะมีเป็นหมื่น กองเต็มเลยอะ <laughs> แล้วมีพระอันดับมีเกจิเต็มเลยมันเป็นภาพหมดเลยอะ พระองค์เนี้ย
แค่กำไว้
ใช่ ท่านบอกพระไม่ธรรมดาท่านว่า มันเป็นสื่อของบารมีท่านว่าบารมีของพระที่ท่านอธิษฐานเข้าไป
อืม สาธุค่ะหลวงตาโอ้โฮเต็ม
มันอยู่ที่คนเอามาใช้ท่านบอก คนเอามาใช้เนี่ย เองนึกถึงพระบ่อยๆเองนึกถึงข้าบ่อยๆเนี่ย เองจะเข้าใจในชีวิตของเองนะ เนี่ยเวลามีทุกข์เวลามีสุขเองจะทำยังไงมันจะมีความรู้สึกว่าจะแก้ไขปัญหายังไง ท่านถึงให้กำพระไง เวลาสวดมนต์ให้กำพระ ไปไหนให้กำพระ มันจะปลอดภัยท่านบอกจริงๆในเรื่องจริง
อืม สาธุ
<laughs> แต่ใครจะเชื่อไม่รู้นะแต่หลวงตาเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์น่ะ
หลวงตาเชื่อ หนูก็เชื่อนะคะ
ถ้าไม่เชื่อก็คงไม่มาถึงจุดนี้หรอก มาโดยพระโดยตรงเลย สมัยที่ไปอยู่ท่าน เจอท่านข้างหน้าท่านให้พระแล้ว เวลาสวดมนต์ภาวนาเองเอาพระมากำ อย่างน้อยๆ <laughs> อย่างน้อยๆเองก็จะห่างจาก ความรู้สึกทางโลกทุกครั้งที่เองเองนึกถึงพระ ใช่ไหมเวลาเราไปไหนเดินทางไปไหนเราเราก็กำพระ เรามองไปบางทีเราไม่รู้เลยมองอะไรแต่จิตเราอยู่กับพระ ตามันก็เลยไม่ไม่สำคัญเวลาคนถามว่า ไปโน่นไปนี่เป็นยังไงเหตุบางทีมัน จำไม่ได้แล้ว เพราะจิตมันอยู่กับพระไง เป็นการหนีท่านบอก หนีจากการบันทึกทางตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียงในขณะที่เราไปไหน ไปไหนมาไหนเนี่ยเรากำพระทุกครั้งจิตกับพระมันก็เป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ท่านบอกพระมันสว่างอยู่ แต่จิตเองไปไหนไม่รู้ ถ้าเองนึกถึงพระเมื่อไหร่เนี่ย จิตเองกับพระก็เป็นเนื้อเดียวกัน ทำไมเองจะไม่เอาไม่เอาพลังงานในพระเนี่ย มาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิต เพราะพระท่านมีโลกธรรม ขอท่านจะเป็นพระได้ท่านก็เป็นเหมือนอย่างเราเนี่ยท่านบอก หลวงตาก็เลยกำพระตลอด
หลวงตา
อาจจะเข้าใจ
โอ้ เข้าใจค่ะแล้วฟังแล้วก็ฟังแล้วหนูมีความรู้สึกว่าหนูมีความสุขมากค่ะแบบอืม
<laughs> พูดถึง
คือคือเข้าใจค่ะเข้าใจแล้วก็โอ้ดีใจกับทุกคนที่ได้ยินประโยคแบบนี้ด้วยอะค่ะ
ท่านจึงให้สร้างพระแล้วแจกหลวงตาสร้างแจกไม่อั้น แจกไปก็บอกอย่าลืมนึกถึงพระมั่งนะ มัวแต่ไปทางโลกมาก หยุดอยู่กับพระมั่ง ใช่ไหม
ค่ะ
หยุดอยู่กับพระนี่ไวไว ถ้าหยุดกับคำภาวนาเนี่ยอาจจะช้าหน่อย <laughs> เพราะไม่มีพลังงานเสริมว่าใช่ไหม <laughs> อยู่กับคำสวดมนต์ภาวนาเนี่ย แต่ถ้าเราอยู่กับพระด้วยสวดไปด้วยเนี่ยมันก็มี มีพลังงานที่บังคับเราได้นะ
แล้วถ้าเราอยู่กับพระตลอดเวลานะคะแล้วถ้าเราต้องเสียชีวิตไป
เราก็ไปกับพระไง
เราก็จะ ค่ะไปกับพระถ้าเราไปเกิดเราก็จะจำเรื่องราวแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ
โอ้โหแน่นอนนะ
อืม
<laughs> จิตเราอยู่กับพระเราก็ไปกับพระแล้ว
พอเรามาเกิดอีกครั้ง
ไม่ดูในพระไตรปิฎกเหรอ หลวงตาก็เคยอ่านพระไตรปิฎกนะพระบางองค์เนี่ยก่อนจะตายนึกถึงจีวรยังไปเกิดเป็นเลนเลย
เกิดไปแล้วนะคะ
เกิดเป็นเลนไง เกิดอายุตั้งเจ็ด เจ็ดวันนู่น <laughs> พี่สาวทำจีวรแล้วมาถวาย เข้าใจไหม
อืม
ท่าน <laughs> ยังยังไม่ได้ใส่เลยตายก่อน
อื
มรณภาพก่อน
ม
ท่านก็เลย ตอนนี้ท่านตายท่านนึกถึง
จีวร
จีวรไง ท่านก็เลยไปเกิดในจีวรนั่นนะ <laughs> บางคน ทำกรรมดีตลอดเลยกรรมไม่ดีนิดเดียว ก็ยังไปลงข้างล่างเจ็ดวันเลย คือมันอยู่ที่จิตอยู่ที่เราเนี่ย เรานึกอะไรเนี่ยมันไปตามนั้นน่ะ
โอ้โห
เรานึกอะไรเนี่ยมันบันทึกอันนั้นน่ะ บันทึกมากๆมันก็ควบเกิดความเคยชินใช่ไหมล่ะ ถ้าเราสวดไปนานๆเข้าเนี่ยไม่ขี้เกียจเนี่ยนะ ใช้เวลาไม่กี่ปีเนาะอายุมากขึ้นเนี่ย ไม่ต้องไปบังคับมัน มันสวดเอง จิตมันเป็นตัวรู้เข้าใจไหม มันเคย เคยสัมผัสพวกอารมณ์ไม่ดีมาทั้งหมดแล้วล่ะ ไอ้อารมณ์ไม่ดีทั้งหมดมันรู้ มันเคยมาแล้วไงที่มาสัมผัสกับพระกับคำภาวนาเนี่ยมันเพลิน ใช่ไหมล่ะอยู่นานๆเข้าเนี่ย <laughs> ถามว่ามันไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอก มันก็จะสวดมันสวดขึ้นมาเอง มันก็สวดมันก็แผ่มันก็พิจารณา มันก็สวดแผ่พิจารณาแค่นี้อยู่แถวๆเนี้ยครูบาอาจารย์ท่านทั่วไปท่านก็ทำอย่างนี้แหละ ทำไมท่านถึงรู้ว่าเวลาเราไปหาท่านนะ ท่านถึงรู้ว่าเรา ไปยังไงมายังไง เพราะเกิดความรู้สึกไง ใช่ไหมล่ะนั่นแหละ เหมือนกัน จิตท่านเปิดอยู่ เปิดอยู่กับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเปิดอยู่กรรมฐานที่ท่านฝึกไง มันก็รับรู้เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับท่านทั้งหมดแหละ มันไม่ได้ยากอะไรนะ มันยากตรงที่เราทนได้ไหมที่เราจะอยู่กับพระเนี่ยอยู่กับการสวดมนต์ภาวนาเนี่ย ท่านไม่อ่านด้วยหนังสือ ยิ่งอ่านหนังสือธรรมะที่คนเขียนเนี่ยนะ มันไม่ให้อ่านเลย เพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ว่า จริงหรือไม่จริงนะ มันจริงคือความรู้สึกนะ เจ็บก็คือเจ็บจริง <laughs> ทุกข์ก็คือทุกข์จริงสุขคือสุขจริงอ่ะจิตเนี่ยถ้าฝึกมันนะ
เพราะทุกสิ่งอย่างอยู่ที่จิตหมดเลยนะคะ
ใช่
เพราะว่าจิตสัมผัสรับรู้
ใช่ ท่านเรียกว่ารูปกับนาม กายกับใจ
เพราะฉะนั้น
ประมาณนั่นแหละ
ก็
มันอยู่ด้วยกันไม่นาน มันก็ออกไป <laughs> จิตมันก็ออกเพราะมันแก่ <laughs> ควบคุมไม่ได้มันก็ออกไป ที่เราออกแบบ ปลอดภัยอ่ะ เราไม่ให้มันบีบท่านบอกเองจะไม่ให้มันบีบทำไมล่ะ เองฝึกเพื่อต้องการ ตายแล้วเกิด ในระหว่างในระหว่างที่เองมีชีวิตอยู่เนี่ย กรรมหนักก็เบากรรมเบาก็หายท่านบอกเองเป็นโรคเนี่ย โรคหนักก็เบาโรคเบาก็หาย <laughs> ไม่ใช่ไม่เป็นนะเป็น <laughs> ถ้ามันเป็นเนี่ย ก็รักษาง่ายหายง่าย
แล้วเราจะบอกกับคนที่เขา พอเขารู้ว่าเขาเป็น เขาป่วย แล้วเขา
คนป่วยสมัยนั้นนะ
แล้วเขามีความกังวลน่ะค่ะ จะทำยังไงดีอะคะ?
คนป่วยสมัยนั้นนะถ้า ถ้าถ้าตาม คำแนะนำหลวงพ่อนะหายทุกรายแหละ ให้อย่าห่างจากพระท่านจะแจกพระไปให้ห่าง เวลามีอารมณ์ไม่ดีคลื่นไม่ดีคือคลื่นเจ็บปวดเนี่ยนะ ก็กำที่พระ กำกำแล้วก็จ่ออยู่ที่พระเนี่ย สวดก็ได้ไม่สวดก็ได้คือนึกถึงพระเนี่ย พอจิตเราอยู่กับพระเนี่ยความเจ็บป่วยเนี่ย ความเจ็บนี่นะมันก็เริ่ม ลดน้อยลงน้อยลง เข้าใจไหมื
อ ม
พอจิตเราไปอยู่กับพระ แล้วจิตเราควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่เนี่ย
สาธุค่ะหลวงตา
เอาแค่เราสวดมนต์เนี่ยสวดไปนานๆเข้าเนี่ยเวลามันปวดหัวเนี่ยมันไม่ปวดร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะจิตเราก็อยู่กับบทสวด แล้วจิตก็ควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่ สวดนานๆถ้ามันนิ่งล่ะถ้ามันเบาล่ะ มันไม่สนใจธาตุแล้วมันไปอยู่กับพระแล้วอยู่กับหลวงปู่แล้ว มันไม่อาการอะไรเลยแล้ว
อืม สาธุค่ะหลวงตา
เหมือนหลวงพ่อทั้งหลายสมัยก่อนเนี่ยเวลาหมอเขาผ่าตัดนะ ท่านบอกไม่ต้องฉีดยาชา ผ่า ท่านไม่เจ็บเหรอท่านเจ็บแต่ท่านไม่อยู่ไง กูก็ออกมา
ท่านไม่อยู่ให้เจ็บ
กูก็ออกมาใช่ไหมล่ะ
ค่ะ อา
คือจิตมันฝึกได้สมองใครๆก็ฝึกได้
อืม ค่ะ อ๋อ จะได้เป็นกำลังใจให้กับคนที่ป่วยว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยให้จิตลงไปอยู่ที่พระ
มันอยู่มันอยู่ที่ที่เกาะ
อืม
เหมือนเราเล่นไพ่เราอยู่ที่อยู่กับไพ่แล้วคนเรียกได้ยินไหมเอา
ไม่ได้ยินน่ะค่ะสีมะเขือ
ไม่ยิน
อย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนเราดูทีวีเพลินอ่ะโอ้มันตะโกนไงกูก็ไม่สนใจหรอกกูกำลังเพลินอยู่ไงที่เราเพลินอยู่กับบทสวดเพลินอยู่กับกรรมฐานเพลินอยู่กับพระเนี่ย มันจะเข้าใจ
อืม
มันจะหนีจากนี่ไหมหนี
นี้ อืม
แต่มันไปเพลินอยู่กับพลังงานที่ดีที่สุด
อืม
ดีที่สุดเลยฮะ สุดๆเลยฮะ สามารถจะเอามาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้แล้ว
เพราะว่า
หน้าตาก็ผ่องใสแล้ว
เพราะหนูเห็นคนป่วยนะคะ คนที่เขาป่วยเนี่ย เขาก็จะพยายามวิ่งเต้นไปรดน้ำมนต์นู่นนี่นั่น ตรงนั้นอีก
นั่น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบที่เห็นนะคะ ที่ผ่าน ๆ มาก็ แล้วบางคนก็พยายามที่แบบอะไรที่เป็นบุญ ที่เขาว่าทำบุญต้องใช้เงินใช้ปัจจัย ก็จะวิ่งเต้นไปตรงนั้น หนูก็เลยแบบ
มันไม่หายหรอกเรื่องของทาน
อืม
ไม่ใช่เรื่องของจิต จิตเราควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่ ไอ้ที่เราป่วยป่วยโดยธาตุ ป่วยโดยธาตุคือป่วยธาตุมันโรคมันกิน ป่วยด้วยจิตคือความผิดหวัง ความไม่สมหวัง <laughs> เข้าใจไหม
ค่ะ
<laughs> เออ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาจิตก่อน
ป่วยเพราะโดน บังคับโดน กระแทกกระทั่งโดยสภาพสังคมโดยโกงมั่งโดนอะไรนี่มาคือนี่คือสภาพของโรคจิต
อื
มันต้องพิจารณาความไม่เที่ยงนู่นน่ะ
ม อืม
มันไม่มีอะไรก็เป็นของใครในโลกเนี้ย โน่นน่ะมันต้องพิจารณาตามสภาพความเป็นจริงโน่นน่ะ มันถึงจะหายจากโรคจิต โรคป่วยโดยจิตเนี่ย
โอ้ค่ะ
<laughs> โรคจิตโรคธาตุ
อืม
มันมีสองโรคนั่นแหละ
มีโรคจิตกับโรคธาตุใช่ไหมคะ
แต่ถ้าโรคธาตุเนี่ย มันชาติเดียว ถ้าโรคจิตเนี่ยมันไปหลายภพชาติ
โอ้สาธุค่ะหลวงตาแม่คำนี้โดนใจหนูมากเลย
เอาก็ถูกไง